นี้เราจะพามาดูรถยุค 90 นะครับ จะเป็นเจ้าตัว Project Mu นะครับ ซึ่งอันนี้ผมอธิบายก่อน สวัสดีครับ พบกับ KTP กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับเจ้ารถยุค 90 หน่อยช่วงนี้ ช่วงวันนี้นะเวลาวันนี้ที่ถ่ายนะครับ ประมาณเดือน ตุลานะครับ 2566 นะ ก็กระแส EV ค่อนข้างร้อนแรงนะครับ รถ นะวันนี้คือ BYD Tesla นะครับ ออกมาเยอะมากแล้วก็ผู้คนให้ความสนใจเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BYD Seal หรือก็โมเดล 3 นะครับ ก็ เรื่องราคาก็ห้ำหั่นกันมากนะ BYD Seal ก็ล้าน6ล้าน599โมเดล 3 ก็ ล้านไปปลายๆนะครับนะก็แข่งขันกันเยอะมากในกลุ่มของ EV นะ แต่วันนี้เราจะพามาดูรถยุค 90 นะครับ เป็นรถที่ยังเป็นเครื่องสันดาป อมตะนะครับ ในระดับ ที่ผมเชื่อว่า ตลอดไปดีกว่า ตลอดกาลนะครับ แล้วก็เจ้ารุ่นนี้เนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันก็จะเป็นรถสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับอนาคตเลย ในอนาคตเลยนะครับ รถรุ่นนั้นคือนี่เลย RX-7 ครับ นี่อันนี้โฉบนิดนึง นี่ R3 เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ แต่วันนี้ RX-7 เสร็จแล้วนะครับ ดูเจ้า RX-7 คันนี้ก่อนนะ นี่ RX-7 นะครับ นี่ เป็นชุด part ชุดแต่งเป็น RE Super G นะครับ นี่เลยนะ คันนี้ก็เป็นรถ เรียกได้ว่า restore ทั้งคันเลยแล้วกันเนาะเจ้าของรถเก็บรถดีมากทำรถดีมาก เนียบเนียนแบบกริบเลยนะครับ คันนี้แบบต้นๆระดับประเทศแน่นอนนะครับ ให้ดู รอบๆก่อนบรรยากาศรอบๆของคันนี้ก่อนนะครับ องค์ประกอบรวมๆนะ นี่ เครื่องนะครับ เครื่องโรตารี่อยู่แล้วแหละนะครับ นี่ค้ำนี่ค้ำ RE เห็นไหมครับ สวยเลยนี่พวกไดชาร์จนะครับเนี่ยเป็นพวกรายละเอียดเนี่ยพ่นสีมานะครับ เก็บสีใหม่หมดนะครับ แล้วก็ผู้เล่เป็นนี่เลย โรตารี่ สปิริต เนาะ เนี่ยนะครับ ผู้เล่ลดน้ำหนักหมดเลยนะครับ เนี่ย เครื่องนี่เห็นปะท่อ ID ทุกอย่างคือแบบ เก็บอะเป็น restore ยิงน้ำหรือจะเป็นพ่น powder coat อะไรก็อันเนี้ยแล้วแต่ถนัดแล้วแต่วางคอนเซปต์ของแต่ละคันนะครับนะนี่ก็ชุดอินเตอร์คือแบบเงามากสวยนะครับ อยู่ในองศาตำแหน่งที่เรียบร้อยเลยแหละนะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะบางคนก็ชอบเดิมบางคนก็ ในคอนเซปต์ก็จะให้มันดูเรียบร้อยก็อาจจะ มีทำเป็นท่ออินเตอร์นิดนึงใส่ของซิ่งหน่อยนะครับนะบางคนก็ตรงนี้อาจจะเป็นท่อพลาสติกอะไรก็แล้วแต่คอนเซปต์เนาะแต่คันนี้ก็ทางเจ้าของเขา เลือกเซตออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งผมว่ามันก็เรียบร้อยเนาะรถยุคนั้นก็จะประมาณนี้แหละค้ำโช้คชุดหนึ่งอินเตอร์หน่อยนะครับแต่นี้ก็จะดูเรียบร้อยกว่าสมัยก่อนด้วยวิวัฒนาการนะครับฝากระโปรงก็เบาเลยนะครับนี่ นะ โอเคก็ในส่วนของห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ นะ ก็ไฟหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมดกันชนนะครับ สวยงามมากนี่ดูข้างหลังดูข้างหลังเดี๋ยวเราดูรอบๆรถคันนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของ อุปกรณ์ของเรานะครับก็คือเจ้าชุดเบรกนี่หาง สวยไหม นี่ผมชอบอันนี้มากเลย นี่ เส้นสลิงเส้นนี้ นะมันก็คือแบบเป็นหลักของการยึดในการทำให้สปอยเลอร์นี่แบบอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเดีย มีความแข็งแรงนะครับนะแล้วก็ยึดให้มันดูแบบ แน่นขึ้นนะครับด้วยยุคของเขานะต้องมองกลับไปนะอันนี้ น่าจะเริ่มทำในยุคที่แบบ 90นะ มันก็ผ่านมากี่ปีแล้วอ่ะนี่ 2000 เท่าไหร่ละ 2023 ใช่ไหม20 กว่าปีที่แล้วอ่ะ ของพวกนี้ไม่ ได้เริ่มได้ง่ายๆนะครับพวกการยึดอะไรเงี้ยเนี่ยดูคลิป2อันนี้ดิเนี่ยสมัยก่อนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนี่ยมุมพวกนี้เนี่ยมุมพวกนี้ต่างๆเนาะ นะ ผมว่ามันก็ เป็นการแบบคิดค้นพัฒนา นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดนะอันนี้อาจจะแบบเป็นเขาเรียกอะไร Gen 2 Gen 3 ไปแล้วนะมันอาจจะมีแบบผลิตเพิ่มขึ้นมาแต่ด้วยถ้ามันอยู่ในยุคนั้นเนี่ยผมถือว่ามันสุดยอดมากนะมันเป็นรายละเอียดที่สวยอะนะครับแล้วก็นี่ก็ชุดสปอยเลอร์ต่างๆเนาะก็สวยเลยนะครับ นะนี่ก็น้ำหนักเบาโอ้ยกไม่ได้โอ้ยกได้ยกได้นี่เปิดไว้เปิดไว้ข้างหลังข้างหลังขออนุญาตเจ้าของนิดนึง นี่มีชุดเครื่องเสียงอะไรต่างๆด้วยนะเห็นไหมนี่ Bose Acoustic Wave Music System นี่ สวยมากมันเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ Twitter หรือแบบเป็นโดมขึ้นมาเป็นซ้ายขวา โอ้คือสวยจริงนะอันนี้คือแบบเป็นรายละเอียดที่แบบผมว่าสวยมากนะครับ ขออนุญาตเจ้าของรถเลยอะแบบเห็นแล้วแบบนิดนึงนะ สวยจริงๆนะครับ แบตก็ย้ายไว้ข้างหลังนะครับเพื่อความเรียบร้อยในห้องเครื่องนะ เวอร์อ่ะเรามาดูภายในกันนิดนึงภายในนิดนึง ปิดคืนเจ้าของก่อนนะครับภายในนิดนึงก็ภายในก็ตาม step รถ 90 แหละนะเห็นไหมครับนี่ เขาก็จะแบบพวงมาลัยเกตนี่ รถ Mazda เนี่ยจะต้องเป็น กล่องจะต้องเป็น Power FC นะครับ Apex เนี่ยจอนะครับ สวยมาก เข้ากับยุคเขานะครับเจ้าของรถแบบเซ็ตรถมาแบบลงตัวมากอ่ะผมยังชอบเลยแบบลงตัวมากๆนะครับ เบาะเบอร์เดิมหมดนะนี่ คงคอนเซ็ปต์นะครับรถเดิมสะอาดเรียบร้อยนะครับของบางอย่างก็จะเก่าหน่อยเพราะด้วยไม่มีของใหม่ขายแล้วแต่ว่าก็ครบอ่ะครบใน step ของตัวเจ้ารถ i7 ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาในส่วนของเบรกนะครับเอาฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนี้ดูโล่งหน่อยนะครับอ่ะ เรามาเริ่มในส่วนของเบรกกันนะครับนี่ เบรกก็จะเป็นเจ้าตัว Project Mu นะครับ ซึ่งอันนี้ผมอธิบายก่อนลูกค้า เป็นคนเอาเบรกมาให้ผมทำนะ ผมทำในส่วนของ bracket ขาเบรกแล้วก็เซตระยะต่างๆนะครับ สีทำใหม่เพราะว่า ด้วยอายุอานามของมันก็ ถลอกไปแล้วนะครับ เราก็ทำขึ้นมาใหม่หมดนะครับ นี่โลโก้สกรีนนะ จับดู อันนี้คือในกล้องคงอาจจะไม่เห็นแต่ว่าของจริงเนี่ยคือเป็นการพ่นสกรีนแล้วไม่ได้แปะสติกเกอร์นะครับนะ นี่ขาพอถ่ายขาได้ไหมเดี๋ยวผมเอาขาให้ดู ขา นี่ขา bracket ขาหลังสวยมากนะครับ นี่เป็นงาน CNC นะครับ ขาเบรกก็ยังคงเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมนะครับ นะครับ ตรงนี้นะ โช้ค Öhlins นะ สวยมากนะครับ ก็ที่สุดแล้วแหละ นะโอ้ลืมแจ้งนิดนึง Project Mu วันนี้เป็น6 pot นะครับ6 pot สวยเลยนะครับ นะก็ประมาณนี้สำหรับในชุด เบรกของผมนะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังนี่ไฮไลท์อยู่ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง เจ้าของอยากให้ระบบเบรกใช้ได้เหมือนเดิมนะครับรถรุ่นนี้ แจ้งนิดนึงรถรุ่นนี้เนี่ย เบรกมือเนี่ยมันจะเป็นระบบเบรกมืออยู่ในคาลิปเปอร์นะครับ ก็คือวันหนึ่งถ้าเราถอดเบรกเดิมของเขาออกไปเนี่ย ระบบเบรกมือจะหายไปนะครับจะไม่มีเบรกมือนะครับจะมีแต่เหลือแต่เบรกเท้าเพราะฉะนั้นเราจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งใส่เข้าไปก็คือเจ้าตัวคาลิปเปอร์เบรกที่เป็นเบรกมือนี่ตัวนี้นี่นะครับ นะ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปอันนี้จะทำหน้าที่เป็นเบรกมือนะครับเป็นสายสลิงดึงนะครับส่วนตัวนี้เป็น Project Mu 4 pot นะครับเป็นเบรกเท้านะครับเวลาเราเบรกเท้าตัวนี้ทำงานเวลาเราดึงเบรกมือตัวนี้ทำงานนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือขาแล้วก็จุดยึดต่างๆผมจะต้องเข้าแบบนี้เห็นไหมใช้สายเดิมนะครับหัวเดิมมาเข้าตัวยึดเนี่ยแล้วผมต้องทำสลักดึงเองอะไรเงี้ยตรงนี้ผมต้องประดิษฐ์หมดเลยนะครับเนี่ยยากที่สุดคือตรงนี้งานยากของตัวคาลิเปอร์ เบรกมือนะครับนะก็งานเนียนแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็สามารถสั่งทำได้หมดนะครับ อันนี้ข้างหลังก็ไม่มีอะไรก็จะเหมือนข้างหน้าก็คือทำขาเบรกแล้วก็สายถักนะครับนะแล้วก็ติดตั้งแล้วผมก็ไปทำสีทำอะไรใหม่ให้ดูเรียบร้อยดูสะอาดสะอ้านดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับนี่หน้าต่างมาแบบดูโอเคเลยเนาะเรียบๆเนี่ยผมว่ามันดูแบบเฮ้ยมันเข้ากันนะแล้วแบบระบบเบรกก็ยังมีเหมือนเดิมเพราะว่าบางคนเขารำคาญ ตรงที่ว่าแบบถ้าสมมติใส่แต่เบรกเท้าไม่มีเบรกมือก็ได้ไหมได้แต่ว่า เวลาเราดึงเบรกมือมันจะวืดตรงด้ามเราดึงเราเคยดึงเงี้ยครับมันจะวืดแต่นี้ก็คือใช้ได้ปกตินะครับขาเบรกอะไรก็คือเป็น CNC หมดยึดหมดนะครับนี่ข้อนี้ก็คือ ครบเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากใส่แบบนี้ บอกได้นะครับนะมันจะเป็นแค่บางรุ่นเท่านั้นที่เป็น ระบบเบรกมือจะอยู่ที่คาลิเปอร์นะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า RX-7 นะครับนี่เดี๋ยวเรากำลังจะทำการใส่ล้อเข้าไปนะครับนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ล้อเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับจะสวยแค่ไหนจะลงตัวแค่ไหนรอติดตามชมนะครับส่วนรถรุ่นอื่นที่ใส่เบรกอยากดูแบบไหน inbox มาถามได้นะครับใน Line แอดนะครับเป็น @ktpperformance หรือลองหาในคลิปต่างๆในช่องของเราใน YouTube นี่ก็ได้ครับเพราะว่าผมก็จะลงรถไว้หลายรุ่นเบรกหลายตัวนะครับอาจจะเป็นรถรุ่นเดียวกันเช่น Civic แต่ว่าอาจจะเป็น Civic ใส่ LS ใส่ Brembo ใส่ Project Mu ใส่เบรก AP อะไรก็แล้วแต่นะครับมีอยู่ในช่องนะครับก็ลองดูกันนะครับเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยากใส่เบรกนะครับ ทางร้านเราทำด้านนี้โดยตรงนะครับนะยังไงก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอชมชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ล้อแล้วมาดูกัน
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io.